ก้าเป็นไรอ่ะช่วงนี้ดูเศร้าๆนะ
เปล่าก็ช่วงนี้มันมีโควิด <laughs> แล้วแบบกูกลัวแบบพ่อแม่แบบเขาแบบ เขาจะติดโควิดแล้วมันอาจจะทำให้เขาเสียชีวิตได้อะมันมีวิธีป้องกันยังไงบ้างปะ
นี่ขอแนะนำเครื่องนี้เลยเครื่องกดน้ำยาล้างมืออัตโนมัติ สามารถป้องกันโควิดได้
โอเคแล้วมันทำยังไงอ่ะ
ง่ายๆเท่าวิธีง่ายๆคือแค่กดปุ่มเท่านั้นแล้วก็ยื่นมือออกมาแค่นั้นแหละน้ำยาล้างมือก็จะออกมาอัตโนมัติเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีฟ่าดี
มา สวัสดีครับ ผม นายธนนท์แต่มาชัยเลขที่เจ็ดครับ
ผมนายกิตเมธสมใจเพชรเลขที่แปดครับ
สวัสดีครับผมนายณัฐธรจอมเสน่ห์วงศ์เลขที่เก้าครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอเครื่องกดเจลอัตโนมัตินะครับคือเครื่องนี้นะครับ
ครับ
ที่มาและความสำคัญก็คือตามนี้ครับ
ครับก็ที่มานะครับก็คือสภาพอากาศในปัจจุบันนะครับมีฝุ่นและเชื้อโรคมากมายจึงทำให้ประชากรได้คิดค้นและวิธีการป้องกันตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้การติดเชื้อเข้าสู่ระบบร่างกายเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการเสียชีวิต เพิ่มนะครับเพราะว่าในปัจจุบันมีอัตราการเสียชีวิตมากขึ้นในประเทศไทยและทั่วโลกครับผม จึงได้มนุษย์เราจึงได้เกิดการคิดค้น สิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าเครื่องกดเจลล้างมืออัตโนมัติครับผม ซึ่งเครื่องกดเจลล้างมืออัตโนมัติมีน้ำยาฆ่าเชื้ออยู่ซึ่งสามารถ ฆ่าเชื้อได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าได้มีการทดลองมาแล้วครับจากคณะแพทย์ครับ เอ่อจากคณะแพทย์ผู้ที่วิจัยเกี่ยวกับการฆ่าเชื้อผมเพราะว่าทำมาจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ทางคณะผู้จัดทำ
ทางคณะผู้จัดทำเมื่อเลยได้เล็งเห็นปัญหาดังกล่าวนะครับจึงได้ทำการ สร้างเครื่องกดเจลล้างมืออัตโนมัติขึ้นมาเพื่อ สนองต่อคนที่มีรายได้น้อยนะครับจึงทำให้เขามีความสะอาด และสามารถฆ่าเชื้อได้เท่าเทียบกับคนที่มีรายได้สูงที่มีอุปกรณ์ดังกล่าวครับ
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์นะครับหนึ่งเพื่อการลด เชื้อในประชากรสองเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายสามเพื่อลดค่าใช้จ่าย
วัสดุอุปกรณ์อยู่พูดเองวัสดุอุปกรณ์นะครับเราก็จะมี
วัดวัด
อินฟราเรดเซนเซอร์ แล้วก็รีเลย์ห้าโวลต์นะครับแล้วก็กล่องพลาสติกขนาดห้าคูณหกนะครับแล้วกล่องใส่ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับและรวม ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะครับแล้วก็สายยางขนาด ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีมอเตอร์อัดลมอยู่หนึ่งนะครับ แล้วจะมีสายไฟ ครับ
แค่ละ
ใช่ไหม ครับผมแล้ว
วิธีการดำเนินงานนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็จะมี ก็เราก็จะนำ กล่องนะครับพลาสติกเนี่ยมาเจาะรูด้วยบัตรกีครับ เพื่อใส่อินฟราเรดเซนเซอร์และรีเลย์พร้อมใส่มอเตอร์อัดลมนะครับ สองนะครับ เราก็จะ นำ สายไฟนะครับ มาเชื่อมกับ อินฟราเรดเซนเซอร์กับรีเลย์พร้อมกับ มอเตอร์อัดลมนะครับ สามนะครับ ก็จะนำ กล่องใส่ถ่านนะครับ มาเชื่อมสายไฟกับทั้งสามอย่างที่เราพูดกันมาในข้อที่สองนะครับ สี่นะครับ เราก็จะนำ สายยางขนาด ศูนย์ ขนาด ศูนย์จุดห้า มิลเอ้ย ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะครับ เพื่อ มาต่อกับมอเตอร์อัดลมครับ เพราะทั้งสองฝั่งของมอเตอร์อัดลมนะครับ จะมีฝั่งที่ดูดน้ำกับฝั่งที่ปล่อยน้ำนะครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ เราก็ใส่ถ่าน สอง เอ สี่ ก้อนใส่กล่องใส่ไปในกล่องใส่ถ่านนะครับ แล้วเราก็จะนำขวด หรือขวดขวดน้ำหรือขวดเจลมาใส่กับ รูที่สำหรับดูดดูดน้ำนะครับ รูนี้นะครับ แล้วพร้อมเปิดเครื่องครับ ถ้าเราเอามือมาลองนี้ เราก็จะสามารถ ได้เจลหรือน้ำที่เราต้องการครับ
เอกสารที่เกี่ยวข้อง หนึ่ง ปัญหาของการของล้างมือโดยสัมผัส สอง การปัญหาการทำงานของเซ็นเซอร์และเครื่อง เครื่อง มอเตอร์ลม
ผล การศึกษานะครับ เราก็จะเออจากการทดลองการใช้งานแล้วนะครับ คณะผู้จัดทำก็ได้พบว่าเครื่องอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย แต่สามารถแก้ไขได้ครับ หรือไม่ต้องแก้ไขก็ได้ครับ แค่ใช้ในระยะที่สั้นๆครับ ไม่ต้องใช้ในระยะยาว แล้วเครื่องนี้ยังสามารถจัดสิ่งสกปรกของร่างกายได้ครับ แถมยัง สามารถ เอ่อแถมยังมีผู้ที่รายได้น้อยสามารถซื้อหรือมาทำได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม